อ่าก็ต่อจากเมื่อกี้นะเมื่อกี้เราก็พูดถึงทั้งนิยามของ functional group นะ hydroxyl carbonyl carboxyl amino นะครับ sulfhydryl แล้วก็ฟอสเฟตไปแล้วนะฮะแล้วก็นิยาม isomer isomer ที่มาจากคำว่า isos นะ isos แปลว่า equal นะครับแล้วคำว่า meros ที่แปลว่า part ก็จะทำให้เห็นว่าคำกล่าวที่เราคุยกันไปตอนต้นที่เราบอกว่ามันมี ห้าพัน มันมีมันมีความ different กันตั้ง ห้าพัน organic molecules เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลเกินเลย ถ้าเราคิดตามหลักคณิตศาสตร์ที่มันมีการแจกแจงใช่ไหมทันทีที่คาร์บอนอะตอมเนี่ยมันไปจับนะในพันธะคู่กับออกซิเจน และแขนอีกข้างหนึ่งมันมีไฮโดรเจนแค่ตัวเดียวนะครับ มันก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์หนึ่ง ในขณะที่ถ้ามันเป็นคาร์บอนซึ่งสองแขนมันจับกับคาร์บอนด้วยกัน แล้วไปทำพันธะคู่กับออกซิเจน มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนที่ยกตัวอย่างเรื่องกลีเซอรอลดีไฮด์กับไดไฮดรอกซีอะซิโตนเมื่อกี้นะมันก็จะออกมาเป็นคนละอย่างกัน แล้วพอออกมาเป็นคนละอย่างก็จะมีคุณสมบัติเป็นคนละประเภทนะครับ เพราะมันมีแรงที่เกิดขึ้นในระดับพันธะแตกต่างกัน แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะถูกทำปฏิกิริยาเนี่ยต่างกัน ทีนี้มาดูต่อ เมื่อเราพูดกันแบบนี้แล้ว เราก็จะสามารถอธิบายต่อถึงปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้นะครับ คือเราจะมองเซลล์เป็น biomolecules of cells นะครับ คือมองไปในเชิงเหมือนออเคมนะ เพราะถ้าพอมองแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในนั้นนะครับ ก็คือกระบวนการที่เราเรียกว่าปฏิกิริยา dehydration นะ ปฏิกิริยา dehydration เนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะ จริงๆต้องเรียกว่า degrade ต้องเอา degrade ก่อนนะพูดใหม่นะครับ ต้องเรียกว่าปฏิกิริยาที่เป็นองค์ใหญ่ของมันนี่คือ degradation นะครับ degradation ก็แปลว่าการทำให้มันเสื่อมนะครับ มีคำว่า grade แล้วมีคำว่า de ไปบวกนะเป็น degrade ก็แปลว่ามันเสื่อมเสื่อมลงนะครับ เสื่อมถอย แต่เสื่อมสลายไปแบบไหนนั่นอีกเรื่องนะคือคำไทยเรามีปัญหา ถ้าเรามองภาษาอังกฤษไปเลย degrade เนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไร degrade ก็มีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบที่ removal นะครับ แล้วก็แบบที่สองก็คือแบบที่เป็น additional นะครับ ไอ้เจ้า removal water ก็จะทำให้เป็นปฏิกิริยาชื่อหนึ่ง เราเรียกปฏิกิริยานี้ว่า dehydration นะครับ dehydration แปลว่า dehydrate นะครับมี hydrate hydrate แปลว่าน้ำใช่ไหม hydrate คือ hydro นะครับ dehydro ก็แปลว่าเอาน้ำออกไป อีกอันนึงคือ hydrolysis ครับก็คือบวกน้ำเข้ามา เพราะฉะนั้นในปฏิกิริยาใหญ่ที่ชื่อว่า degradation นะครับ degradation คือการย่อยสลายเนี่ยปฏิกิริยาแห่งการย่อยสลายเนี่ยก็จะประกอบด้วยการเสียออกซิเจนไปกับได้ออกซิเจนมานะถ้าพูดแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดถึง การเสียไปเราก็บอกว่า dehydration เนี่ยมันคือ โอ เอช ถ้าเรามองให้ลึกนะว่ามันคือ โอ เอช กับ H ก็คือ hydroxyl group โอ เอช ที่เป็น hydroxyl group นะแล้วก็มี H นะครับ มันก็ถูก remove นะครับในฐานะ subunit นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็มีปฏิกิริยา hydrolysis นะครับ hydrolysis ก็คือปฏิกิริยา ก็เบรกน้ำนะครับ เพราะว่า lysis เนี่ย lysis นะครับหรือ lysis เนี่ย lysis เนี่ยหรือว่า lysis แปลว่าแปลว่า break ในภาษากรีกนะฮะเพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้ก็เป็นปฏิกิริยาที่มีน้ำเพิ่มเข้ามานะครับเขาก็บอกว่า โอ เอช group เนี่ย จากน้ำเนี่ยมันจะเพิ่มเข้ามาเป็น one subunit เมื่อกี้มันเสียไป subunit หนึ่งอันนี้มันก็ได้มาเป็น subunit หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรามาดูภาพนะเรามาดูภาพที่เป็น figure ที่ สามจุดห้า เนี่ย ในเซลล์เนี่ยมันก็จะเกิด แบบนี้แหละนะครับคือเราก็จะพิจารณาว่ามันมีโมโนเมอร์นะครับโมโนเมอร์หนึ่งโมโนเมอร์นี้ก็มีหมู่ไฮดรอกซิลพ่วงอยู่แล้วก็มีหมู่ มีเอ่อ H นะครับเป็นไฮโดรเจนพ่วงอยู่ หลังจากนั้นสองอันเนี้ย โอ เอช กับ H เนี่ยมองด้วยตาก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็จะต้องได้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันทำปฏิกิริยากันได้นะครับมันทำปฏิกิริยากันได้มันก็ให้น้ำมันก็ให้น้ำออกไปแล้วมันก็จะเกิด dehydration reaction โมโนเมอร์สองอันที่ตอนแรกเนี่ยโมโนเมอร์มันถูกคั่นด้วยหมู่ไฮดรอกซิลกับ H เนี่ยน้ำมันถูกดึงออกไปแล้วก็คือทั้งก้อนนี้ออกไปมันก็จะได้เป็นโมโนเมอร์มาเชื่อมกันก็จะเรียกว่าเป็นการ เป็นการ synthesis of biomolecule นะครับเป็นการสังเคราะห์ ชีวโมเลกุลขึ้นมานะครับในขณะเดียวกันถ้าเรามีโมโนเมอร์อยู่อันเดิมนะครับสถานการณ์เดิมเลยซึ่งโมโนเมอร์นี้มันมีไฮดรอกซิลแล้วมันก็มี H นะ มีไฮดรอกซิลแล้วมันก็มี H มันจะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสอย่างไรนะครับมันจะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสอย่างไรก็คือแปลว่าเดิมมันมีโมโนเมอร์อยู่แล้วโมโนเมอร์นี้มันมีน้ำเข้ามาน้ำตัวนี้ เอช ทู โอ เนี่ยมันก็แยกออกเป็นไฮดรอกซิลกับ H ไปจับ มันก็ย้อนกลับออกมากลายเป็นโมโนเมอร์ที่มี โอ เอช แล้วก็มี H นะครับก็คือย้อนกลับนั่นเองส่วนใหญ่แล้วเวลาเราไปดูปฏิกิริยาเคมีนี้ใน ในแผนภาพหรือในอะไรทางทางเคมีเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเขียนเป็นปฏิกิริยาแบบผันกลับได้ก็คือว่าถ้าไปข้างหน้านะครับถ้าไปข้างหน้าก็คือเป็น dehydration ไปข้างหน้านี่เป็น dehydration คือมันจะกลายเป็นข้างข้างขวามือของสมการก็จะกลายเป็นมีบวกน้ำเข้าไป แต่ถ้าว่าไม่มีน้ำนะครับมันก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับก็จะเป็นไอ้เจ้า hydrolysis นะครับเป็นเจ้า hydrolysis ก็คือเอาน้ำบวกกันแล้วถึงจะได้อะไร hydrolysis ที่จะต้องเอาน้ำมาบวกแล้วถึงจะได้อะไรแต่ว่าถ้าเป็น dehydration เนี่ยคือเป็นสองอันแล้วก็ได้น้ำออกมานะครับ ก็นี้ก็เป็นภาพให้เห็น นอกจากเขาจะนิยามไอโซเมอร์แล้วนะครับเขาก็จะต้องนิยาม อีกตัวหนึ่งก็คือ polymers ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันที่จริง polymers กับ monomer เนี่ย ก็พอที่จะเรียนเป็นไอเดียอยู่แล้วว่าถ้าเราพูดถึงสารประกอบไฮโดรคาร์บอนทั้งหลายเนี่ยเราก็จะต้องพูดถึง polymer แล้วก็ monomer นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงตรงนั้นเราก็มาพูดถึงเอนไซม์ซะก่อนเอนไซม์ทั้งหลายเนี่ยก็อยู่ในรูปโครงสร้างแบบนี้แหละนะครับเราก็บอกว่าเอนไซม์เนี่ยมันจะ require นะครับ require cell carry out dehydration and hydrolysis reaction นะครับเพราะว่าเอนไซม์มันคือโมเลกุลที่เป็นตัว catalyze ใช่ไหมครับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นะครับโดย bringing reactant together นะครับ เพราะฉะนั้นไอเอนไซม์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ เป็นตัวเสริม ความเข้าใจของเราว่าร่างกายของเราเนี่ยมีเอนไซม์ในฐานะโปรตีนขึ้นมานะครับเอนไซม์นี้เป็นโปรตีนเพื่อ เพื่อประกันความเสี่ยงว่าระบบในร่างกายเนี่ยจะดำเนินไป ทันเวลา และอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นเอนไซม์มันมีหน้าที่หลักๆของมันอยู่ประมาณนี้คือเราอาจจะมองในเชิง functional คือเราเราเรียนเราเรียนว่ามันทำอะไรก่อนไงพอเราเรียนว่ามันทำอะไรก่อนเราก็เลย ไปพิจารณาถึงเหตุของการมีอยู่ของมัน จากในมุมที่เล็กน้อยเกินไปหน่อยก็คือเหมือนกับเอนไซม์มันมีอยู่เพื่อย่อยสลายนะแต่จริงเอนไซม์ถ้ามองในมุมนี้คือเอนไซม์มันมีอยู่เพื่อ เร่งปฏิกิริยาเคมีก็แสดงว่าปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่การเกิดขึ้นของมันเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วมันไม่ เอ่อมันไม่ relate กับ การ maintenance ชีวิตให้มันดำรงดุลยภาพอยู่ได้ในเมื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นไม่ได้มันเลยต้องมีเอนไซม์เข้ามา คือเอนไซม์ก็เลยเป็นฟังก์ชันที่สิ่งมีชีวิตเอ่อออกแบบมาเพื่อที่จะให้มันเกิดระดับได้ไง นะเพราะว่าไอ้กระบวนการย่อยที่มันไม่มีไม่มีอะไรมาเร่งเลยเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ มีความแน่นอน นะครับกระบวนการย่อยที่ไม่มีอะไรมาเร่งมีความแน่นอนเพราะฉะนั้นพอมีอะไรมาเร่งเราก็เลยเรียนไงว่าปัจจัยในการเกิดปฏิกิริยาสำคัญประการหนึ่งเลยหรืออัตราเร็วในการเกิดปฏิกิริยาสำคัญประการหนึ่งเลยคือการต้องมีตัวเร่งปฏิกิริยา การต้องมี catalyze เพราะถ้ามี catalyze แล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่ควรจะเป็นมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นเอนไซม์เนี่ยมีหน้าที่ทำให้ระบบในร่างกายเนี่ยเดินทางไปในอย่างที่ควรจะเดินทาง ยกตัวอย่างเช่นการย่อยสลาย ในกระบวนการดูดซึมอาหารเนี่ย พอเรารับอาหารเข้าไปแล้วนะฮะเอนไซม์มาช่วยย่อยเพื่อย่อยโมเลกุลเหล่านั้นให้เป็นโมเลกุลเล็กๆถามว่าโดยธรรมชาตินะมองอย่างเงี้ยนะ ถามว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเอาเนื้อสัตว์ ไปวางไว้ให้มันย่อยสลายวางไว้นอกร่างกายนะ ให้มันย่อยสลายเนื้อสัตว์เหล่านั้นมีการย่อยสลายหรือไม่คำตอบคือเนื้อสัตว์เหล่านั้นก็มีการย่อยสลาย แต่ทำไมเนื้อสัตว์เหล่านั้นที่มีการย่อยสลายเนี่ย เอ่อพอมันมาเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเอง เนาะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงเองในการย่อยสลาย มันเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือมาไปสัมผัสกับกรดซึ่งเป็นเอนไซม์นั่นเอง นะกรดนี้ก็เป็นกรดที่เป็นกรดแก่ด้วยนะฮะกรดที่อยู่ในกระเพาะอาหารเรานี่เป็นกรดแก่เพียงแต่ว่าในกระเพาะอาหารเราก็ออกแบบว่าในเมื่อเราจะมีการหลั่งเอนไซม์ที่เป็นกรดแก่เพราะฉะนั้นในกระเพาะอาหารก็จะมีสารเคลือบ นะสารเคลือบตัวนี้ก็จะทำปฏิกิริยากับไอ้กรดพอดีไม่ให้มันเกิดการกัดกระเพาะอาหารที่เป็นเนื้อเยื่อขึ้นเพราะยังไงเนื้อเยื่อเนี่ยแก้ไม่ได้ นึกออกไหมคือเซลล์ไม่ได้ออกเซลล์ไม่ได้ออกแบบให้มันหลากหลายสักขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเซลล์ตรงบริเวณ ตัวเนื้อกระเพาะกับเซลล์ที่มันอยู่บริเวณอื่นเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันในแง่ขององค์ประกอบทางด้านของเหลวความเปราะบางนะครับเพียงแต่อาจจะมีออร์แกเนลข้างในเนี่ยมันต่างกันบ้างเท่านั้นแต่อย่างไรก็ดีถือว่าอยู่ในเซตที่เป็นปั๊มเดียวกันดังนั้นเพื่อจะแก้ปัญหาว่าเซลล์พวกนี้มันมีความเปราะบางนะฮะมันก็เลยต้องมีการผลิตเมือกออกมาเซลล์เหล่านั้นจะต้องสามารถผลิตเมือกออกมาได้ซึ่งความสามารถในการผลิตเมือกเคลือบเนี่ยมันเป็นความสามารถที่เซลล์มีอยู่แล้ว คือเซลล์ทั้งหลายมีอยู่แล้วแต่มันผลิตกันในระดับที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเซลล์ที่อยู่ในกระเพาะอาหารก็ผลิตตรงนี้มากเป็นพิเศษเท่านั้นเองเพื่อรับมือกับเอนไซม์ ที่มันจะหลั่งออกมาจากอีกเซลล์หนึ่ง เข้าใจไหมไอ้ไอ้ตรงกระเพาะอาหารนี่ก็เป็นเซลล์นะการหลั่งเมือกขึ้นมาก็เป็นเซลล์ใช่ไหมที่เราเรียนแล้วแต่ทีนี้พอเราพูดถึงกระเพาะเอ่อพูดถึงเอนไซม์เอนไซม์มันก็เป็นเซลล์ที่ที่หลั่งออกมาโทษเป็นสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเซลล์ที่มันมาเหมือนกันที่บอกว่าให้เธออธิบายการเดินทางของเอ่อโปรตีนการสังเคราะห์โปรตีนที่มันมาจาก ไรโบโซมใช่ไหมครับมาจากไรโบโซมเป็นจากนิวคลีโอลัสออกมาที่ตรงจ่ออยู่ตรง nuclear pore ตรง nuclear envelope จาก nuclear envelope ไปสัมผัสกับเยื่อหุ้มของ endoplasmic reticulum ที่มันอยู่ชิดกับเยื่อหุ้มนิวเคลียสหลังจากเจอกับเยื่อหุ้ม endoplasmic reticulum แล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็เดินทางแล้วก็สังเคราะห์โปรตีนจนสำเร็จแล้วก็นำส่งโปรตีนไปที่ Golgi apparatus แล้วก็ออกไป อ่ะพอมันออกจากเซลล์ไปเท่านั้นน่ะออกจากเยื่อหุ้มนิวเคลียสไปเราก็ say มันว่าเป็นอะไรครับเป็นเอนไซม์ เราก็ say มันว่าเป็นเอนไซม์แต่ละเซลล์หลายๆเซลล์ก็ยิง ยิงไอ้เจ้าโปรตีนที่เรียกว่าเอนไซม์นี้ในรูปโมเลกุลออกไปเมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ยเราก็เราก็เรียกจาก appearance ที่เราเห็นในปริมาณหนึ่งว่าน้ำย่อย เห็นไหมครับเรียกว่าน้ำย่อย ซึ่งมันก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับอีกเซลล์อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มีหน้าที่ผลิตน้ำย่อยแต่มีหน้าที่ไปผลิตเมือกเพื่อมาเคลือบ เพื่อมาเคลือบผิวของกลุ่มเซลล์ของตัวเองในเนื้อเยื่อ นี่ก็คือปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะ และนี่ก็ ให้เห็นภาพนะครับให้เห็นภาพที่ น่าจะกว้างขวางขึ้น จากนั้นเราก็มาคุยกันถึงคาร์โบไฮเดรต นะมาคุยถึงคาร์โบไฮเดรตเพราะเมื่อกี้เราพูดถึงแค่ปฏิกิริยานะครับเอ่อ dehydration แล้วก็พูดถึงปฏิกิริยา ไฮโดรลิซิสนะครับซึ่งสำคัญมากเลยเนาะทีนี้ในทางปฏิบัติ พูดง่ายๆว่ามันจะไปบวกน้ำฝั่งซ้ายหรือจะไปบวกน้ำฝั่งขวาของสมการเคมี ก็ต้องมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างใน organic molecules นะครับเอ่อเราก็ทบทวนอีกนิดนึงว่าเวลาเราเรียน organic molecules เนี่ยเราเรียนอะไรบ้างเราก็เรียนแค่สี่อย่างเองนะ organic molecule เนี่ยใช่ไหมฮะเราก็เรียนแค่สี่อย่างคือเรียน คาร์โบไฮเดรตนะครับเรียนลิพิดนะครับเรียนโปรตีนแล้วก็เรียน nucleic acid นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะโฟกัสมันใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอเราโฟกัสไปที่คาร์โบไฮเดรตนะตอนนี้เวลาเราพูดถึงคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้เรานึกถึงสองอย่างหนึ่งคือนึกถึงกลูโคสนะครับสองคือนึกถึงแอลกอฮอล์ นะครับนึกถึงแอลกอฮอล์นึกถึง functional group ได้เลยนะครับถ้าเราพูดถึงคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคุณต้องนึกถึง functional group ได้เลยก็แปลว่า functional group ที่มันเป็นไฮดรอกซิลเนี่ยมันมีมันมีความ relate กับ กับกับคาร์โบไฮเดรต โอเค เพราะนั้นเอ่อ พอเราพูดถึงคาร์โบไฮเดรตมันก็เป็นอะไรที่ใครๆก็รู้ว่ามันให้พลังงานใช่ไหมฮะ แล้วเราก็แบ่งประเภทของน้ำตาลที่เราเรียนแล้วนะครับว่าโมโนแซคคาไรด์นะครับเอ่อ ภาษากรีกเหมือนเดิมนะครับภาษากรีก monos นี่แปลว่า single นะครับ monos แปลว่า single saccharide ที่แปลว่า sugar นะครับแปลว่าน้ำตาลโมโนแซคคาไรด์ก็เลยก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ซึ่งไอ้เจ้าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวตัวนี้ครับกลูโคสนะครับหรือว่า ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เนี่ยที่เป็นโมโนแซคคาไรด์เมื่อมันมามาบวกกันนะครับในในปฏิกิริยาเคมีก็คือ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก บวก ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เนี่ยนะพอสอง สองอันเนี้ยมันจะมาเชื่อมโยงกันนะครับสองอันเนี้ยมันจะเชื่อมโยงกันได้เนี่ย ถ้าดูรูปประกอบแปลว่ามันต้อง มีน้ำหายไป มีน้ำหายไปนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีหมู่ไฮดรอกซิลนะครับมีหมู่ไฮดรอกซิลของกลูโคส โครงสร้างแรกนะครับแล้วก็จะมี H ของกลูโคสโครงสร้างที่สองอันนี้พูดแบบอย่างง่ายนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยไฮดรอกซิลที่เป็น โอ เอช กับ H เนี่ยแน่นอนที่สุดมันจะได้น้ำเราจะเรียกปฏิกิริยาขาไปนี้ว่าปฏิกิริยา dehydration คือเอาน้ำออก แสดงว่าโมโนแซคคาไรด์หนึ่งบวกโมโนแซคคาไรด์สองเนี่ยเราจะได้ ก้อนหนึ่งขึ้นมาบวกน้ำ เพราะว่าน้ำออกไงก็เลยต้องแสดงให้เห็นว่ามันบวกน้ำนะครับ ทำนองเดียวกันถ้าเอาไอ้ก้อนนั้นมาละลายน้ำ ถ้าเอาไอ้ก้อนนั้นมาละลายน้ำนะครับมันก็จะเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับไปที่เราเรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นกลูโคสเหมือนกันก็คือการย่อย นะครับการย่อย ทีนี้เวลาเราพูดถึงการย่อยการสลายการ degrade มันเนี่ยมันต้องดูว่าพูดกันในระดับไหน เช่นเราพูดกันในสเกลของการที่ ไปทำลายพันธะหรือเปล่าไปพูดกันอย่างนั้นไหม ไปพูดการทำลายพันธะคือเดิมมีพันธะอยู่เช่นมี O ซึ่งมีพันธะอยู่ระหว่างกลูโคสสองโครงสร้างนะครับแล้วเราไปทำลายพันธะตรงนั้นไหม นะครับหรืออีกแบบหนึ่งคือเราไปกระตุ้นให้มันเกิดการสร้างพันธะขึ้นมาหรือเปล่าโดยการไป dehydrate มัน เพราะว่าการมีไฮดรอกซิลเป็นตัวขวางเป็นอะไรเงี้ยเราก็ไป dehydrate พอ dehydrate เสร็จเนี่ย แรงดึงของมันนะฮะยังอยู่ไง เพราะฉะนั้นแรงดึงของมันเนี่ยแหละจะทำให้เกิดการเข้าไปขยับโดยธรรมชาติ ทีนี้ก็ shape shape concept นิดนึงว่า เราก็ต้องไม่ไม่วนไปวนมาวนไปวนมาคือเราก็ต้องรู้ว่าสมการเคมีเนี่ยมันเป็นการเขียนเพื่อแสดงว่ามันเกิดอะไร ในปฏิกิริยานี้ ในความเป็นจริงมันไม่ได้เกิดใน ในภาพแบบบวกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะมันเป็นการแสดงว่าไอ้สิ่งที่ A นะมาประกอบกับสิ่งที่ B ภายใต้ปฏิกิริยาที่ C เนี่ยจะให้ product D dog ไอเดียอยู่ตรงนี้ นะไอเดียอยู่ตรงนี้ และเราก็ไปเรียกชื่อไอปฏิกิริยาที่ C เนี่ยว่าเป็นอะไร เราก็ไป grouping มัน เช่นตอนนี้เรากำลังพูดว่าปฏิกิริยาที่ C เนี่ยนะมันคือ degrade นะครับหรืออาจจะเรียกว่า synthesis นะครับในส่วนที่เป็นการสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ก็เป็น synthesis ในส่วนที่เป็นการย่อยสลายเดิมเราก็เรียกว่า degrade นะ แล้วเราก็ไปเรียกปฏิกิริยาย่อยว่าถ้าเป็นปฏิกิริยาอย่างนี้นะจะตั้งชื่อว่า hydrolysis ถ้าเป็นปฏิกิริยาอีกอันหนึ่งนะจะให้ชื่อว่า อะไรก็ว่าไป เพราะนั้นเรามาดูต่อนะ มันก็มีโมโนแซคคารายคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนาะ แล้วก็มี ไดแซคคารายเพราะนั้นไดแซคคารายนี้ก็เกิดขึ้นมาจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมาบวกกัน อันนี้ก็เป็นไอเดียที่น่าจะชัดตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่สมัยมัธยมต้นแล้ว ทีนี้เวลาเขาเราอยากจะรู้ให้ได้นะฮะเพราะนั้นเราก็เดินทางมาต่อที่ figure ที่ สามจุดแปด นะครับ figure ที่ สามจุดแปด เขาเอาแป้งนะครับเขาเอาแป้งนะครับกับไกลโคเจนนะครับ structure เนี่ย มาให้ดูเลยคือเขาถ่ายเขาถ่ายออกมานะฮะแล้วเขาก็ดึงออกมาเป็นโครงสร้างเพราะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันก็จะพันกันยุ่งนะฮะมันก็จะพันกันเป็นอย่างนี้แหละคือเราเขียนเป็นตัวโครงสร้างเหลี่ยมเนี่ยเรามองไม่ออกไงว่ามันยุ่งจริงๆในเซลล์แต่พอเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏมันเป็นสายโมเดลนี้เป็นสายโซ่ สมมุติที่มีความยาวเพราะมันต่อกันไปเรื่อยๆด้วยแรงดึง ต่อกันไปเรื่อยๆด้วยแรงดึง นะ พอหลังจากที่เราพูดถึงพวกนี้แล้วมันก็จะเกิดการขยับขึ้นไปอีกของกลุ่มที่กำลังศึกษาอยู่ นะฮะ เมื่อกี้เราก็ศึกษาว่ามัน เกี่ยวข้องกับเอ่อ มีน้ำตาลใช่ไหมมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นนะครับมีแมคโครโมเลกุลเยอะแยะหมดเลย ที่เกิด แต่เรายังไม่ได้บอกว่าไอ้ ไอ้พวกแมคโครโมเลกุลทั้งหลายเนี่ย มันมีตัวที่มันไปร้อยเรียงกันมีตัวที่เราไปจัดวางเรียงกันแล้วมันกลายเป็นไฟเบอร์ มันกลายเป็นไฟเบอร์ไปจัดเรียงกันแล้วมันกลายเป็นเซลลูโลส เพราะฉะนั้นไอเดียนี้เป็นไอเดียที่เราต้องไปสังเกตเอง เห็นนะ